จ้ะ โอ้โห
จ้าเอ๋ ใช่ เดี๋ยวนะคะ
สวยเนาะ
โอ้สวยจัง โอ้สวยมากเลยนะคะอันเนี้ย
อืม สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเรากลับมาอยู่ป่าเห็ดแล้วจ้า
สวัสดีค่ะ เมื่อกี้น้องวาเขาแบบเขาบอกเขาถ่ายตัวเองไอเราก็แอคท่ากันตั้งนานน่ะ
<laughs> ตอนนี้กินกาแฟกันก่อนนะคะ เดี๋ยวเราค่อยเข้าป่ากันนะคะเนาะ
ค่ะเดี๋ยวเราจะดื่มกาแฟกันแล้วเราก็จะไปเก็บเห็ดเหมือนเดิม
นี่จ้า
คุณสาห้าสิบปี
เค้กห้าสิบปีของแฟนพี่
เดี๋ยวจะลงคลิปเอ่อจะลงคลิปงานวันเกิดคุณสาให้ดูนะคะ
พี่หวานนะจ๊ะ แล้วก็กาแฟของเฮ้าจ้ะ
ที่ว่าหายไปสามวัน <laughs> ว่าหายไปสองสามวันนะคะ
กาแฟร้อนๆด้วยค่ะ
อันนี้เราก็มากินกาแฟกันค่ะ ก่อนที่เราจะเข้าป่าเห็ดนะคะโอ้ยสามสาวยังไงก็ สู้ตายค่ะ
สู้ตายค่ะ
<laughs> สู้ตายค่ะ
อืม
ขอบคุณค่ะ
แล้วบรรยากาศสุดๆเนาะ ชอบอากาศหนาวมากกว่าอากาศร้อน
อร่อยมากเลยเค้กอ่ะ
อร่อยเนาะ
อืม
ชอบมากเลย
เอาไปนั่งบังเท่านั้นนะ
เอาขอโทษ
ตัวใหญ่ๆให้นางนางไม่เห็นจอเลย
นั่งเต็มจอเลย งั้นแค่นี้ก่อนนะคะ
อืม
อย่างนั้นเดี๋ยวเราไปเจอกันในป่านะคะเพื่อนๆอืมกำลังอร่อยเลยค่ะ
อืม จะไปแล้วเหรอ
เดี๋ยวเขาไปปอกกันในป่าเลยจ้า
เวลากินไม่ค่อยอยากถ่าย
อืม
วันนี้นี่วันนี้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 เขาเป็นไอ้นี่มานะ
พจมิน
พจมินนะ
ใครคะ
เดี๋ยวกะเดี๋ยวกลับไปเป็นแกะดำ
วันนี้เป็นพจมินนะคะ
อืม เอาของถ่ายอยู่เหรอ
อืม อืม
อุตส่าห์เต้น
มันบ้องหลังอ่ะ
นี่เบื้องหลังการถ่ายทำเหรอ
อืม
ไม่ใช่หรอก เต้นสู้ความหนาว
แดนเซอร์เก่า
อร่อยจริงเหรอ
อร่อยเนาะ
อืม
ไปอีก เดินไปอีก
อืม
โอ้ เมื่อวานแฟนหนูเก็บเอารถขึ้นไม่ได้มันลื่น
อือฮึ
ไปค่ะพี่น้อง เข้าป่าเก็บเห็ดกันดีกว่าจ้า
ยัง
ปีนมาทำไมเนี่ย
แอบดูพี่วาก่อนได้บออย่าไปตรงหัน พี่วามันไม่มีที่จับอย่าขึ้นไปตรงนั้น
มาแล้ว
มาแล้วบอ เออมามาจะนะ พี่วา
โอ้เห็ดเหลืองสวยจังเลย
ที่ไหน
นี่
เหรอ ทำไมเราไม่เห็น เอาไปเก็บไปเก็บ
เดี๋ยวนะคะ
ดูความพยายามนะคะ ป้าก้อยบอกให้ไปฝั่งหนึ่งห้ามปีนมาอุ้ยพี่วาสวยมาก
ใช่
พี่วา
ให้ดูเห็ดเลยค่ะ
โอ้ยเนาะ แล้วข้างหน้าพี่วาก็เยอะด้วยนะพี่วาเห็ดดำด้วย ไปจ้ะ ไปกันเลย โอ้สวยพี่วา ไปค่ะอุ้ย ไม่ โอ้ย อุ้ย แข็งใช่ไหม อันนี้เห็ดเหลืองก็ โอ้โหเยอะมากเลยพี่วา เห็ดเหลืองอ่ะ ดูค่ะ ดูกันเถอะ ทำคลิปที่ไม่ใช่ธรรมดา โอ้โหแข็ง แต่ว่าบไดเอาทุกดอกเด้อจ้ะ แข็ง <laughs> โอ้พี่ว่ามันแข็งมาก โอ้โห โอ้โห ยอด อุ๊บ เดี๋ยวไปว่ามันกับสิกับสภาพแล้วจ้ะ พี่ว่าอาจจะไม่ได้มาอีกแล้วมั้งพี่ว่า ความรู้สึก มันแข็งขนาดเลยจ้ะ โอ้ เบิ่งดูพี่น้อง ดูค่ะ ใจบอ ได้อยู่เนาะ นี่จ้ะ เดี๋ยวใหม่กับติดมากก่อน เดี๋ยวเขาไปเก็บออกที่หลัง ไป ไปข้างบนดีกว่า ข้างบนเก็บเห็ดดำดีกว่า นี่ค่ะเห็ดดำ หักเปาะๆเลย เก็บเห็ดดำโอเคอยู่ <coughs> ป้าก้อยมาได้บอ ป้าก้อยมาได้บอ ป้าก้อยบอกว่าโห จะเก็บกันยังไงเนี่ยป้าก้อยบอก อืม เดี๋ยวดีๆนะพี่วามันลื่นอยู่เด้ ความสุขของคนชอบเก็บเห็ด อาจจะได้ปลาป่าแล้วมั้ง ไปคณะ พี่น้อง ข้างหน้ากันจ้ะ แข็งมาก พี่ยาบอก วันนั้นตีมาใต้ไฟตรงนี้แหละพี่น้องนี่ดอกงามๆ นี่จ้ะ <coughs> จิ้มลงตะกร้าดังปอกกว่านี้พี่น้อง เฮียอย่างงามนี่จ้ะ ดอกมันใหญ่ไปแล้ว โอ้โห งามงาม โอ้เยอะด้วย สวยด้วยจ้ะ หักเลยหักเลย โอ้โหขานาง ยังเฟะอยู่ยังเป๊ะอยู่ อุ๊บโอ้ย อยู่คนละมอง ที่ให้ประกอบแล้วไปอีกฝั่งหนึ่งจ้ะ ประธานเหตุตีขึ้นมาก็ปพี่ว่ามันมันสั้นแห้ง นี่เราไปทิ้งไว้ในภูมิปกติ กลับขึ้นมาสวยงามเหมือนเดิม มันมวนตรงนี้แหละจ้ะ เก็บเห็ด ในหิมะนี่ มันเด็ก มันมันแข็งดีเนาะ มันเด็กอันนี้ดีจ้ะ กินกรึบกรึบเลย อ่ะท้องจะมากสิเลยจ้ะ ก้อยบอกว่า เก็บเห็ดในหิมะยังพอทนเก็บเห็ดในน้ำแข็งนี่สิ เสียงอะไร เสียงเฮลิคอปเตอร์ อุ้ย ตีเอาหัวเข่าคุกเอาเลยจ้ะ อากาศเย็นๆแบบนี้แห้งแต่ฝ่าวเก็บนะจ้า เห็นไหม ค่อยๆปีนค่อยๆไต่ โอ้ โอ้โห ยอด อันนี้ใส่ถุงมือลูกอันนี้เป็นพลาสติกจ้ะ เพิ่งหาเจอเนาะ ก็มีมานี้ก็หาบ่เจอจ้ะ เพิ่งหากันเจอ เก็บหน้าหนาวแล้วก็สิอาจสิบ่ ยาวปานใดเด้อจ้าปกติก็สิบ่ยาวอยู่แล้วเนาะ แฮงจะบ่ยาวแต่ก่อนเก่าจ้ะ เพราะว่าเรา หนาวเนาะ จะบ่อยู่ดน นี่ค่ะ อือ ฝนตก ตรงนี้มันแข็งซื่อๆจ้ะแต่ว่ามันยังบ่ทันได้ เป็นหิมะ แต่บ้านพักร้อนเตี้ยหิมะเพิ่นลงเนาะ <coughs> อากาศเพิ่นก็เย็น มันก็เลยเป็นน้ำแข็งเลยจ้ะ เดี๋ยวเก็บได้คือเก่า ไม่ใช่อุปสรรคสำหรับตีค่ะ โอ้ โอ้โห ดึงจวกเลยค่ะ นี่ โอ้โห ค่ะ โอ้โห อุ๊ย ยอด อุชะอุชะ ดึงลูกค้าได้จ้ะเด้อ โอ้โหอันนี้ โอ้โห ดึงขึ้นมาค่ะพอนี้จ้ะดึงสอดลงไปดึงฟุบฟุบฟุบโอ้อันนี้ไม่ได้ ขาหักขาหัก ไปไปต่อค่ะ นี่ อุ๊บ อุ๊บ โอ้ข้างหน้ายิ่งสวย โอ้ยให้งามจ้ะ อุ๊บ เดี๋ยวเอาใส่ถุงนะจ๊ะ ว้าวพี่น้อง แข็งโป๊กๆเลยจ้ะ โอ้ โอ้ย สตาร์เห็ดไหวตัวนี่เบิ่งดูพี่น้อง เบิ่งดูจ้ะงามคักแหม โอ้ คลิปนี้ต้องได้ ล้านวิว <laughs> เบิ่งดู มันสุดๆมันสุดๆจ้ะ นี่ น้องว่าอยากเบิ่งขาน้ำแนวนะ อึบ ดู เดี๋ยวเบิ่งขาแน่นอนจ้ะ คลิปนี้ เออ โอ้ย <laughs> ขาเห็ด โอ้โห ขาพี่น้องมวนๆดูขาฟินฟิน พี่ว่า อืม เดี๋ยวเอาใส่ถุงเลยจ้ะ นี่ โหก้อนนี่ ก้อข้างล่างกับบักร้ายด้วยจ้ะ อืม ทำยังไง ทำยังไงจะได้ โอ้พี่น้อง มาทุกส่วนค่ะ <laughs> ไป ไปกลับบ้านกัน ที่จะเอาถุงใส่ได้จ้ะ มันยังสวยเบิ่งดูพี่น้อง งามคัก ลองดูจ้ะ เก็บแล้วก็ถุงใส่ได้ โอ้โห ยอด โอ้โห ฟินมาก เก็บเห็ดในหิมะนี่มักคักด้วยจ้ะ จีน่ะมักเป็นการส่วนโตด้วยค่ะเก็บเห็ดในหิมะ หนาวบ่เกียงจ้ะบ่ว่า มักเนาะมักความแบบฟีนมันนะคะ เนี่ยเวลาดึงให้มากเลย โอ้โห โอ้โหบนแกนี่พี่น้อง แกนี่แกนี่ เห็นไหม แกนี่ โอ้โห ยอด เจิด เจิด โอเค ขออนุญาตเอาเห็ดใส่ถุงก่อนเด้อจ้ะ โอ้โห แม่เจ้า แม่เจ้า เออ นี่จ้ะ ขอเอาเห็ดใส่ถุงก่อนนะคะ